สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ปล่อยโชคเก้าชั้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อ่ะ เริ่มที่ราคาเบาๆกันก่อนนะคะ ค่าจัดส่งนะคะ อ่า เริ่มที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย นะคะ ค่าจัดส่ง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย นะคะ กระถางแรก น้องเป็นโทนเขียวมิ้นท์นะคะ น้องเป็นโทนเขียวมิ้นท์ กระถางนี้มีหลายต้นนะคะ ท่านผู้ชม กระถางนี้มีหลายต้น วันนี้ให้ที่ สองร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ สองร้อยสิบเอ็ด บาท มีหลายต้นเอาไปแยกทำจำนวนนะคะ ท่านผู้ชม อ่ะ มาที่ด่างขาว ใบแข็งแรงนะคะ ก็จะมีตำหนิที่ใบนี้นะคะ ขอคนที่รับได้นะคะ ด่างขาว สวยมาก ฟอร์มน้องดีค่ะ เปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท อ่ะ ลูกผสมทับทิมนะคะ ลูกผสมทับทิม อ่า สีก็จะเข้าแล้วนะคะ เข้าตรงนี้ อ่า เริ่มเข้านิดหน่อยนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็สังเกตดูที่ขอบปลายใบของน้องนะคะ ขอบใบของน้องก็คือเข้าแล้วนะคะ เป็นโทนสีชมพูม่วงนะคะ กระดูกสีม่วงนะคะ เข้ากระดูกแล้วเรียบร้อยนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้เป็นใบล่าสุดนะคะ เป็นใบล่าสุด อ่า ด่างทุกใบนะคะ ด่างทุกใบ ด่างทุกใบค่ะ ด่างทุกใบ น้องอยู่ในกระถาง แปดนิ้วนะคะ น้องอยู่ในกระถางแปดนิ้ว อ่ะ เปิดให้ที่ สองพันห้าร้อย นะคะ สองพันห้าร้อย เท่านั้นค่ะ ท่านผู้ชม ราคาดีมากเลยนะคะ ราคาดีมาก สีเข้าแล้วนะคะ สีเริ่มเข้าแล้วนะคะ อ่ะ สองพันห้าร้อย อ่ะ มาที่ด่างม่วงกันบ้างนะคะ ด่างม่วง หัวไม้สวยๆเลยนะคะ หัวไม้สวยๆ วันนี้เปิดให้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท สีเข้าดีมากเลยนะคะ สีเข้าดีมากค่ะ ลาย ลาย ลายกระจายเลยนะคะ ลายกระจายทั่วใบดีมากเลยนะคะ ลายกระจายทั่วใบดีมากเลย อ่า สีเข้าเรียบร้อยค่ะ สีเข้าเรียบร้อย เป็นโทนสีม่วงนะคะ อ่า น้องมีสามใบ และอีก อ่า ใบใหม่นะคะ ใบใหม่กำลังแทงมานะคะ อ่า และน้องนะคะ มีหน่อเพิ่มขึ้นมานะคะ ท่านผู้ชม มีหน่อนะคะ มีหน่อขึ้นมาแล้ว เล็กๆนะคะ มีหน่อมาแล้วหนึ่งหน่อ ปกติอยู่ที่ สี่พัน อัพนะคะ สี่พันเก้า วันนี้ให้เพียง สามพันห้าร้อยสิบเอ็ด บาท สามพันห้าร้อยสิบเอ็ด บาท สีน้องกระจายทั่วใบนะคะ ดูความสวยนะคะ ด่างกระจายนะคะ ไม่ได้ ไม่ใช่ลายแฉลบนะคะ แฉลบก็สวยแล้ว แต่กระจายสวยกว่านะคะ ท่านผู้ชม กระจายค่อนข้างที่จะหายากค่ะ สีที่กระจายเต็มใบแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ หายากมากเลย สามพันห้าร้อยสิบเอ็ด บาท ใครสนใจนะคะ โทรหานุชได้เลยค่ะ ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้า นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ เอ็น ยู ที สองสี่ศูนย์แปดสองห้า นะคะ มาที่ด่างเหลืองกันบ้าง สวยมากเลย ด่างเหลือง อันนี้น่าจะมาหลายสีนะคะ ปกติอยู่ที่ พันแปดร้อย เอาไปเพียง หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด บาท สวยมาก หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด บาทค่ะ สวยมากเลย ลมแรงค่ะ ลมแรง อ่า ที่เห็นเม็ดสีฟ้าอันนี้ก็คือ ป้องกันพวกหอยนะคะ ป้องกันหอย หอยทาก ป้องกัน อ่า แมลงได้ดีค่ะ ป้องกันหอยได้ดีมากเลยนะคะ อ่า และด่างชมพูม่วงนะคะ ด่างชมพูม่วง นี่ใบใหม่ล่าสุดนะคะ เปิดด่างมาดีมากเลยนะคะ เปิดด่างมาดีมากเลย สีเริ่มเข้าที่ขอบใบแล้วนะคะ ด่างนี้นะคะ ด่างชมพูม่วงต้นนี้นะคะ สวยมากเลย สวยมาก ก็จะมีตำหนิที่ใบนี้นะคะ นิดนึงนะคะ ขอคนที่รับได้ ปกติอยู่ที่ สี่พัน อัพนะคะ ดูความม่วงความชมพูลง อ่า ลงก้านนะคะ แล้วก็ติดด่างลงก้านด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ติดด่างลงก้านด้วยนะคะ ปกติน้องอยู่ที่ สี่พัน นะคะ ให้เพียง สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท สวยมาก กระถางแปดนิ้วค่ะ สวยมาก เป็นด่างชมพูม่วงนะคะ ท่านผู้ชม อ่า ไม่ผิดหวังสีนี้อย่างแน่นอนค่ะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะมีอยู่ที่ สองกระถางนะคะ อ่า มีนี่อีก อันนี้อีกหนึ่งกระถางนะคะ แต่กระถางนี้จะมีตำหนิที่ใบนี้นะคะ ขอคนที่รับได้ อ่า ราคาเดียวกันค่ะ สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ในเรื่องของสีสวยนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะท่านผู้ชม สีน้องสวยมากๆนะคะ สีน้องสวยมาก อ่ะ ใบใหม่แทงมาแล้วนะคะ ใบใหม่แทงมาแล้วเช่นกัน อ่า อันนี้เบอร์สามสิบสาม ถ้าสนใจก็โทรหานุชได้เลยนะคะ อ่ะ เปิดด่างขาวแฉลบให้ อ่า ก่อนนั้นก็ไม่ได้เปิดนะคะ อันนี้นุชเปิดให้ละกัน ต้นนี้ก็จะมีหน่อแทงมาอีกหนึ่งหน่อนะคะ แทงมาอีกหนึ่งหน่อนะคะ อ่า และยอดใหม่ก็กำลังแทงมาแล้วเหมือนกัน ยอดใหม่กำลังแทงมานะคะ ด่างขาวแฉลบนะคะ ด่างขาวแฉลบ อ่า อันนี้เขาจะเข้าสีชมพูนะคะ ท่านผู้ชม น้องจะเข้าสีชมพูและสวยมากนะคะ อ่า แฉลบแล้วเข้าสีคือสวยมากนะคะ ต้นนี้เปิดให้ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ท่านผู้ชม ด่างขาวแฉลบ มาอีกหนึ่งหน่อนะคะ ท่านผู้ชม คุ้มมาก มาอีกหนึ่งหน่อ คุ้มมากค่ะ หนึ่งหน่อและยอดก็กำลังแทงมาอีกนะคะ อ่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าสนใจก็โทรหานุชได้เลย โทนม่วงมีใครชอบไหมคะ นุช นุชยังไม่ ไม่ ไม่ได้ปล่อยเลย ต้นนี้อ่ะ เผื่อ เผื่อมีใครชอบนะคะ เผื่อมีใครชอบ ใบใหม่มา ใบใหม่มา โทนม่วง สวยมากเลย ฟอร์มน้องดีด้วยนะคะ ฟอร์มน้องดีด้วย โทนม่วง กระดูกม่วงเลยนะคะ กระดูกม่วงเลย อ่ะ เอาไปที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม้เมล็ดนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า สวยมาก สวยมาก อ่า สวยมากค่ะ ไม้โทน ไม้โทนดำม่วง อ่า อันนี้ อันนี้ยัง ยังไม่สวย นุชฝากไว้ด้วยค่ะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ